ก็เห็นว่าเขาก็ไม่อยากทำเท่าไหร่เพราะว่าน้องหญิงเขาก็ไม่อยากให้เขาไปขายไอ้ลักษณะอย่างนี้แล้วไงอยากจะให้แม่เขาพักผ่อนมั้งงั้น เราป๋าก็เลย แล้วแต่ว่าที่นั่น มันอยู่ที่พวกเราอยู่แล้วมันจะมาขายเมื่อไหร่ก็ได้ น้องนุ่งอ่ะลูกหลานป๋าก็ให้ หัดให้มันขายของอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้มีรายได้อะไรบ้าง
ป๋ามีใครแบบเตือนให้หยุดไหมคะแบบหยุดทำธุรกิจอะไรเงี้ยมาทำอะไรเล็กๆอะไรเงี้ย
เขาเตือนตั้งแต่ผาทำแบบอันแรกเลยแล้วก็เตือนมาทุกคน เตือนมาทุกครั้ง
เออ
นับนะตอนนี้กี่ธุรกิจแล้วคะป๋าที่ผ่านมา
จำไม่ได้กูลืมหมดแล้วเนี่ย
มีอะไรที่ประสบความสำเร็จ
มันเยอะเพราะว่าไม่ได้เอามาใส่สมองมันผ่านก็ผ่านไปแล้วแค่นั้นเองป๋าไม่รู้จะไปคิดทำไมคิดถ้าเราคิดของเก่าอยู่นะเดี๋ยวเราจะไม่มีโอกาสได้คิดของใหม่ไง
อ๋อ
ทิ้งไปเลยแล้วก็เดี๋ยวตั้งใจใหม่ ไอ้ที่มันพลาดไปแล้วเป็นเรื่องที่ไร้สาระ
คิดว่าเราทำมันใหญ่เกินตัวไหมคะป๋า
ใหญ่เกินตัวไหมก็ไม่รู้ก็สิ่งที่เราเข้าไปอ่ะมันมีเป็นใหญ่อยู่แล้วอ่ะ มันไม่เคยไปเข้าตรงเล็กไง ถ้าเข้าตรงเล็กเราจะรู้ว่าเราเล็กตอนนี้ไปที่ใหญ่อ่ะนั้นไอ้ตรงใหญ่เนี่ยมันมีโอกาสให้เรามีโอกาสเข้าไปทำอ่ะ บางครั้งเหมือนที่ใหม่เนี่ยมันใหญ่มากใหญ่กว่าขั้นเทพอีก <laughs> แต่นี่ไอเราจริงๆอ่ะใจคิดเอ้ยไปหาสักไร่หนึ่งอะไรนิดหน่อยให้ลูกทำเว้ยอะไรเงี้ยพอลูกได้มีงานทำนี่ไปติดต่อมาก็ไปได้ตรงนี้เขาก็อะไรเขาก็แบบดีกับเราอีกอ่ะเขาก็เอาให้ทำอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้จะว่ายังไง
ควรจะมีปัญหาแบบเรื่องอื่นอีกไหมแบบไอ้ร้านใหม่ๆที่ร้าน
เป็นมนุษย์ไปกลัวปัญหาไม่ต้องทำอะไรนะ
เรื่องที่ เรื่องที่เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องที่มันขายจะหมดอยู่แล้ว พูดถึงเรื่องที่เราเช่าเนี่ยเหรอ อ๋อไม่มีปัญหาตรงนี้เราเช่าเขาไปอยู่3 เดือนเขาจะไล่เราก็ไปได้
แล้วร้านเก่าที่เราไปคืออะไร
โอ้ ของนี้ไม่เราจะไปห่วงที่เอาที่เก่าไม่เป็นไรหรอก
ของนี้สัญญาแน่นอนใช่ไหมครับป๋าจะลง
อ๋ออันนี้เขาไม่มาหุ้นกับเรา
อ๋อ
เราไปเช่าที่เขาขาดทุนนะเขาไม่รู้เรื่องเราก็ซวยคนเดียวตอนเนี้ย
ป่าคะ
แต่ทำมาทุกทีอะคนเดียวเจ๊งทุกทีอะไรก็ไม่รู้
ไม่ได้คิดว่าจะต้องกลับมาทำงานในวงการต้องทำอะไร
เฮ้ยตอนนี้กูก็ไม่ได้ออกไปไหน เนี่ยละครก็ 4-5 เรื่องเนี่ยก็ถ่ายอยู่เนี่ยแล้วก็จ็อบก็นู่นนี่หน่อย
อัน อันนี้นี่คือป่าบริหารเองหรือว่าให้ลูกให้ภรรยา
ส่วนมากจะลูกหลานพี่น้อง ป๋าจะปล่อยให้เขาบ้าง เราก็
อืม
มีงานแล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องมางาน
จะได้ไม่ เจ๊งเนาะ
ไอ้นี่งานของเราแบบชัดๆได้เงินสดแน่มาอะไรเงี้ย ไอ้ตรงนู้นต้องรอเดือนกว่าจะได้
ป่าคะถามอีกเรื่องหนึ่งมันมีข่าวว่าป่าแบบมีปัญหากับพี่น้อยอะไรเงี้ยทะเลาะกัน
เวรจริงๆป๋าด่ามันยิ่งกว่านั้นอีกทุกทีอ่ะก็เนี่ยกับด่ากันแล้วก็ยังไปถ่ายละครด้วยกันอยู่เนี่ย
อ๋อ
น้องนุ่งป๋าเลี้ยงมันมา ล้างตัวล้างทุกอย่างให้มัน แหม ป๋าเป็นพี่มันนะ
เออ
อุ้มมันมานะ
ค่ะ เห็นว่าแบบเขาเข้าไปเตือนป่าเรื่องทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบ
ไม่ใช่เตือนไม่ใช่เตือนมันเป็นสิ่งที่ว่าบางครั้งมันไม่ใช่เรื่องของเรานะเราก็เป็นพี่เฮ้ยอย่ามายุ่งนะเดี๋ยวมันจะยุ่งด้วย
อืม
เฉยๆเถอะ
เออ
ไม่ได้มึงจะต้อง นี่ อย่างนี้ไงไม่ทำไงมึงเอ้นี่มึงพูดไม่รู้เรื่องเหรอเนี่ย
คือเขาเป็นห่วง
เป็นห่วงก็ให้รู้จังหวะไง เป็นห่วงจะเลอะเทอะมันก็ไม่ใช่แล้วมันจะมาห่วงช่วงเนี้ยไอ้ตอนที่กูจะแย่มันมาห่วงมั่งวะ ขอกูนะอะไรนะว่าอะไรนะ ว่าอะไร
สงสารชะตาชีวิตตัวเองไหมคะ
ชีวิตตัวเอง
อ๋อสงสารไหม
ว่าแบบทำธุรกิจไม่สำเร็จสักที
เออสำเร็จไม่เปี้ยสักที
เฮ้ยป๋าเป็นอย่างเงี้ยป๋าว่าป๋ามีโชคแล้วเรา
อะไรอย่างเงี้ย
มีโชคอ่ะ
คิดบวกคิดบวก
โชคดีกว่าหลายๆคนที่เป็นเพื่อนป๋าเคยเห็นเงี้ย
ครับ
มันไม่เคยมาลุยเหมือนป๋า มันไม่เคยมาเจอเหมือนป๋าแล้วสิ่งบางสิ่งเนี่ยป๋าไปเห็นมันยังไม่เห็นอะไรเงี้ยซึ่งบางครั้งเรารู้มันก็ยังไม่รู้อะไรเงี้ย มันก็เหมือนกับเป็นกำไรชีวิตอ่ะไม่รู้แล้วเราจะสนุกมาก ที่มันมีงานใหม่ของเรา ไม่ว่างานอะไรอ่ะไม่รู้ว่าเป็นงานได้ทำใหม่มันเหมือนกับใจพองแล้วก็เฮ้ยสนุกเว้ยอะไรเงี้ยแล้วตอนหลังเจ๊ง
ก็เริ่มใหม่อีก
เริ่มใหม่ไม่เป็นไรป๋าเนี่ยถ้าถึงล้มยังไงก็คานได้ก็คานอีกอ่ะนอกจากแห่หลา <laughs> ไปไม่รอด ยอมตายแล้วยอมแล้วแค่นั้นนะฮะ ไม่คิดไอ้เรื่องนี้ก็ผ่านมันก็ผ่านไปตั้งมันเดี๋ยวทำใหม่ของเราอะไรเงี้ย
แต่เงินกู้ที่กู้มานี้ไม่ได้นอกระบบ
เป็นกู้ที่ป๋ามาทำมันใหม่เนี่ยเหรอ
ใช่
มันไม่ก็บอกแล้วของแต่ว่าก็ต้องให้ดอกเขาเหมือนกันนั่นแหละ เอามาแล้วก็ทำแต่ว่าหม่ำเหมือนก็ช่วยจิ้มเจิมเนี่ยน้องเมียทั้งน้องทั้งลูกช่วยกันอะไรอย่างนี้นะฮะมาช่วยกัน
เป็นเพื่อนๆในวงการ
ค่ะเป็นให้ลูกบริหาร
ฮะให้ลูกเต้าบริหารแล้วก็พี่น้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็คงจะต่อไปถ้าทำอย่างนี้ก็คงจะ เราไม่ต้องมาห่วงแล้วนะ อันนี้ที่ห่วงก็คืออยากให้เขาทำซะถ้าเกิดเราจะทำกันต่อนะอยากบอกให้เข้าใจกับหุ้นส่วนด้วยของเราเนี่ยบอกว่าถ้าเราจะทำกันต่อไปเราจะ เรายังไอ้นั่นกันอยู่นะยังอยากคบกันอยู่ก็ให้มันถูกต้องซะทำให้มันเรียบร้อยเราหุ้นส่วนกันยังไงทั้งสองฝ่ายเรามีด้วยกันนะแล้วก็มาทำกันอันนี้ป๋าว่าคง ไม่มีปัญหาหรอกถ้าทำให้ถูกต้องป๋าว่า
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับผมขอบคุณครับ